ค่ะ ตอนนี้เราอยู่โปรตุเกส นี่วิวสวยไหม นี่นะคะ เป็นเมืองลิสบอนนะคะ เป็นเมืองที่วันนี้มาเที่ยว อันนี้เป็นอยู่ใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆ ใกล้ๆเอ่อแถวๆที่พักครูออกมาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ จะบอกว่าทริปเนี้ยนอกจากได้เก็บภาพสวยนะ ครูได้แบบว่าปลดล็อก ปลดล็อกในเรื่องการแต่งตัวเยอะมากๆ เยอะมากๆนะคะ ยังไงนะคะ นี่ คือปกติครูชตี้ก็จะเห็นแบบว่า คือไม่ได้เป็นคนแบบว่าแต่งตัวแบบ แนวเรียบร้อยอะไรหรอกอ้าว เดี๋ยวกลับกล้องกันนะ กลับกล้องกันนะ กล้องกล้องกล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กลับกล้องก่อนกลับกล้องก่อน ฮัลโหลฮัลโหลสวยไหมคะสวยไหมคะนี่เขาเล่นแบบว่าเรือ เรือกันอยู่ข้างหลังนะคะ อากาศดีมากเลย แต่ว่าร้อนแดดร้อนดูดินี่คือจริงๆตัวแบบว่าตัว ตัวไหม้ไปเลยนะ เนี่ยตัวไหม้ไปแบบว่า มีความแบบว่า อยู่เมืองไทยคือตัวไม่ไหม้ขนาดนี้นะคะ กลับกล้องยังไงวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่ะโอเค สวยไหมทุกคน อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ที่เขาแบบว่า อ่า สร้างไว้เป็นที่ระลึกให้กับ ให้กับเอ่อ คนที่คิดค้นคือคือเมื่อวานอะไปดูที่เที่ยวมาเป็นจุดสิ้นสุดของของโลกนะคะ คือเมื่อก่อนอะคนนึกว่าเอ่อทวีปทางเนี้ยเขาแบบพอพ้นขอบชายทะเลคือไม่มีไม่มีดินแดนไม่มีแผ่นดินแล้วนะคะ เพิ่งมาค้นพบทีหลังว่ามีแอฟริกาและเอเชีย
ป๊าป๊าบอกว่าจะไปแล้ว
โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาค่ะวันนี้ก็เลยมาแบบว่าเก็บบรรยากาศมาให้ดู คือคนที่เนี่ยครูอะปกติแต่งตัวแขนกุดใช่ป่ะแต่งตัวแบบว่า เอ่อคือไม่ได้ใส่แขนยาวเสื้อหนาวมาที่นี่กะใส่เสื้อหนาวปรากฏว่าอะไรรู้ไหมมาที่เนี่ยอากาศเหมือนเย็นใช่ป่ะแต่คนที่นี่ใส่ใส่แบบแต่งตัวเหมือนเที่ยวทะเลบ้านเราเลยทุกคน คืออารมณ์เหมือนแบบ ใส่แขนกุดสายเดี่ยว ใส่อะไรอ่ะ ขาสั้นอ่ะครูชตี้ก็แบบนึกว่าเฮ้ยเขาแบบไม่หนาวไม่หนาวกันหรอไงนะคะ นี่คนเล่นเล่นเรือเรือใบพัดเนี่ยเห็นไหมโหวิวสวยมากเลยนะคะ อากาศลมเย็นสบายกำลังชิลๆเลยนะคะ เออ คือครูครูก็เลยเหมือนแบบแอบแอบแอบแบบเอ้ยเขาไม่หนาวกันหรออะไรเงี้ยคือบ้านเราอากาศแบบเนี้ยคือหน้าหนาวต้องหยิบเสื้อคลุมมาใส่แล้ว แต่ปรากฏที่เนี่ยคือด้วยความที่บางประเทศของคนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เนี่ย คือ ประเทศเขาไม่มีแดด นี่คืออากาศร้อนเหมือนแบบร้อนบ้านเขา อันนี้ยังไม่ร้อนที่สุดเนาะ นี่คือร้อนบ้านเขา เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่านี่คือคำว่าร้อนของเขาแต่หนาวของเรานึกออกมา พอเป็นร้อนของเขาเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าใส่บิกินี่อาบแดดทั้งที่ไม่มีแดด ใส่แบบว่า ขาสั้นสายเดี่ยวอะทุกคน ซึ่งครูก็แบบงงมากว่าเพราะของครูคือหนาวไง มันเลยทำให้ครูแบบเฮ้ย คิดในใจว่าเขาไม่หนาวกันหรอ นี่มีสะพานตรงนี้ด้วยนะคะ สวยไหมคะ นะคะ เป็นสะพานข้ามเมืองนะคะ จริงๆไปเที่ยวเมืองมรดกโลกมานะคะ นะ ใช่ไหม ครูก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ย เอออันที่หนึ่งร้อนร้อนเอ้ยหนาวของเราแต่ร้อนของเขาเขาแต่งตัวเนี่ยคือเขาแต่งตัวเขาไม่ได้แบบคิดว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาโป๊แต่งตัวไม่เหมาะสมนึกออกป่ะ จะบอกว่าเราก็แอบมีความคิดตัดสินนิดนึงว่าเฮ้ย เขาควรจะหนาวนะทำไมเขาแบบแต่งตัวแบบร้อนนึกออกป่ะจริงๆแบบเวลาเราเห็นคนแต่งตัวเราอาจจะ เขาเขาแค่แบบ enjoy อ่ะเขาแค่เหมือนแบบมีความสุขกับการที่แบบหยิบเสื้อที่แบบไม่ได้ใส่มานานมาใส่นึกออกไหมคะนะคะ ก็คือเขาเขาแบบอยากเสพอากาศร้อนนะทุกคนนะคะในขณะที่ครูชตี้ก็เหมือนไปตัดสินเขาว่าเฮ้ยนี่มันอากาศหนาวบ้านเรานะอย่ามาใส่แบบว่าสายเดี่ยวขาสั้นนะคะมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะนะคะนี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปชมวัง ข้างหลังกันตรงนู้นนะคะเป็นวิวเป็นวิววังนะคะวังข้างหลัง นะคะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วอีกวันหนึ่งอ่ะไปเจอเลยรู้ป่ะในโบสถ์เที่ยวโบสถ์ที่นี่โบสถ์กับปราสาทเนี่ยอันนี้เป็นวังข้างหลัง เนี่ยเป็นวังสวยๆอย่างเงี้ยเต็มเต็มเลยนะคะในหลายๆเมืองใช่ไหมปรากฏว่าเขาใส่นักท่องเที่ยวที่เนี่ยใส่สายเดี่ยวกับขาสั้นทุกคน มาเที่ยวเขาโบสถ์ตอนแรกอ่ะด้วยความเคยชินครูก็ถามเพื่อนครูที่เขาที่เป็นชาวโปรตุเกสเนี่ยเนาะแล้วเขาเคยนี่นี่เรือเรือ ชิลไหม นะคะเขาเป็นชาวโปรตุเกสนะคะเขาเคยไปเที่ยวเมืองไทยไงใช่ป่ะครูก็ถามก่อนไปเที่ยวพวกโบสถ์พวกวังว่าครูต้องแต่งแบบเสื้อคลุมไหมครูว่าแบบเออต้องแต่งเรียบร้อยไหมแบบเวลาที่แบบเราเราเราเวลาจะเข้าไปในสถานที่อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออปรากฏเขาบอกว่าไม่เลยที่เนี่ยชิลที่นี่ชิลนะครูก็ ชิลยังไงมันก็ยังนึกไม่ออกบอกว่าเขาบอกไม่ได้เคร่งไม่ได้เคร่งนะคะครูก็เอออากาศเย็นเงี้ยครูก็ใส่เสื้อคลุมเสื้อหนาวอะไรปกติใช่ป่ะปรากฏว่าปรากฏว่า พอไปเห็นที่โบสถ์ทุกคน ฝรั่งนักท่องเที่ยวใส่สายเดี่ยวขาสั้นเขาบอกกูตกใจมากอะว่าแบบเฮ้ยได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยคือที่นี่เขาแบบไม่ได้เคร่งไงแต่แบบทุกคนแบบ happy มีความสุขกับการที่แบบว่าเข้าไปดูโบสถ์ไปชมความสวยงามของโบสถ์ในขณะที่ครู ครูก็ไม่ได้แบบแนวชอบแบบอ่าไม่ได้เข้าไปดูเขาเรียกอยากเข้าไปดูชมเสพความสวยงามของโบสถ์ของวังใช่ไหม มันเป็นกลายเป็นแบบรู้สึกสงบใจอะที่แบบว่าเฮ้ย เหมือนเราไม่ต้องแบบคอยกังวลว่าเราแต่งตัวผิดไหมจะมีใครคอยมาตัดสินเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเออมันกลายเป็นแบบว่าเออเป็นการแบบ เข้าไปในโบสถ์แล้วรู้สึกสบายใจอะ <laughs> ไม่ได้แบบต้องคอยระวังเรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนักท่องเที่ยวก็แบบว่า happy กูก็รู้สึกแบบเออมันเข้าไปแล้วแบบเย็นสบายเข้าไปดูความสวยงามของโบสถ์นะคะนี่ก็เลยเป็นหนึ่งข้อดีของที่นี่นะคะที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะครูแค่จะบอกว่า สมองเราอะความคิดเราอะตัดสินการแต่งเวลาเราเห็นคนอื่นแต่งตัวเราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาแต่งแบบนั้น เพราะว่าวัฒนธรรมบ้านเขาการแต่งตัวไม่ไม่เหมือนของเรา อันนี้อันที่หนึ่งเนาะเข้าใจความคิดตัวเองว่าเราตัดสินคนอื่นตลอดเวลาในขณะที่อันที่สองอะจริง ๆ แล้วอะเขาแต่งเพื่อเขามีความสุขกับการได้แต่งแบบนั้นนะเช่นคนมาเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วแบบนี่คือหน้าร้อนของเขาเขาก็มีความสุขกับการที่ได้อะไรคะ เสพอากาศร้อนในขณะที่ครูอยากใส่เสื้อหนาวเสพอากาศหนาวเห็นไหมเราไม่เหมือนกันนะคะสองความสุขในการแต่งตัวของของแต่ละคนแต่ละประเทศวัฒนธรรมเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะ กับอันที่สามอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะ ตอนแรกครูก็นึกว่า เออมันก็จะมีชุดเนาะที่แบบครูเตรียมมานะคะ เป็นแบบว่ารองเท้าบูทเสื้อหนาวอะไรอย่างเงี้ยที่ครูโพสต์ในรูปที่ช่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออซึ่งมันดูเยอะมากๆนะคะ คือพอขึ้นชื่อว่ามาเที่ยวยุโรปอ่ะ คนก็จะกลัวอยู่สองเรื่องใช่ไหมว่าหนึ่งถ้าเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ เราจะโดนแบบ เหมือนอารมณ์โดนล้วงกระเป๋าอย่างนี้เป็นต้นเนาะหรือว่า สอง สองคือเพิ่งมีข่าวไงว่าที่สเปนหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก่อนมาที่ที่ที่บ้านครูก็จะแบบเป็นห่วงนิดนึงว่าเนี่ยอย่ามาไลฟ์อย่างนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยว อยากให้ดูวิววันนี้ดีกว่านะ <laughs> เออนะอยากดูวิวอะไรอยากดูอะไรวิวอะไร เรือมองไม่ค่อยเห็นเนาะนี่ดูวิววังข้างหลังไหมนะคะอย่ามาไลฟ์อย่างนี้นะ เพราะว่า คนเออมีข่าวว่าคนที่เนี่ยแอนตี้นักท่องเที่ยว เพิ่งแบบมีการข่าวว่าตบหน้านักท่องเที่ยวเพราะว่าพอคนมาเที่ยวเยอะเนี่ย คนก็เอาบ้านอ่ะออกให้เช่าทำแอร์ Airbnb ไงทำ Airbnb ให้เหมือนแบบค่าเช่าอ่ะ ขึ้นแพงสูงค่าครองชีพสูงเขาเออก็เลยมีข่าวว่าเนี่ย ระวังนะ เดี๋ยวโดนตบหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเขาไม่ชอบนักท่องเที่ยว คราวนี้เราก็เกิดความกลัวว่าอะไรคะเราไม่อยากแต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เออ ครูก็เตรียมรองเท้าบูทมาอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกครูก็เออครูควรจะแต่งตัวให้มันธรรมดาที่สุด อย่าดูเป็นลุคนักท่องเที่ยว อย่าดูเป็นลุคนักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวมันจะดูแบบว่า อืม เดี๋ยวโดนตบอะถ้าไม่ตบซ้ำเลย เป็นที่จับตามองเนี่ยนะหรือว่าอะไร เดี๋ยวโดนทำลายร่างกายนะคะ แต่พอมาคิดๆแล้วถามว่าครูมาเที่ยวที่เนี่ยเพื่ออะไร ก็เหมือนกับคนที่เนี่ยที่มาเสพประสบการณ์เลยค่ะ เขามาเสพอากาศร้อนเพราะบ้านเขาไม่มีแดดเนี่ย ประเทศยุโรปบางประเทศแถวๆเนี้ยเขามาเที่ยวเพราะนี่คือหน้าร้อน ประเทศเขาไม่มีแดด แต่ที่นี่มีแดด เขาก็ใส่สายเดี่ยวแขนกุดแบบร้อนแบบร้อนของเขาแต่หนาวของครูอะ <laughs> นะคะ ในขณะที่ครูใส่เสื้อคลุมเสื้อหนาวนึกออกปะเออ หรือให้เรานึกง่ายๆเวลานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเมืองไทยอ่ะ บางคนก็ใส่เสื้อลายดอก ใส่แบบผ้าลายสันสานครูก็มีเตรียมชุดแบบแนวเหมือนแบบเออเที่ยวยุโรปของครูมาไว้ถ่ายรูปให้เข้ากับวิวนึกออกไหมเออ คราวนี้ครูก็แบบเอ๊ะหรือครูต้องแบบไม่แต่งตัวให้ดูเป็นนักท่องเที่ยว ครูก็นึกในใจ อืม แต่จริงๆแล้ว ลองนึกดูเวลา นักท่องเที่ยวอ่ะใส่ชุดลายดอกเหมือนลายดอกสงกรานต์บ้านเราอ่ะ เหมือนลายดอกสงกรานต์บ้านเราอ่ะนี่เขา ล่องเรือกัน จริงอยากเล่นเรือ แล้วที่นี่นี่ นี่ เป็นแบบเหมือนไถจักรยาน ล้อล้อล้อ <laughs> นะ เอาไว้เดินเล่นนี่ แล้วก็มีคนตกปลาด้วย อยู่ข้างหลังนี้ อยู่ข้างหลังนี้นะคะ อยากดูวิวไหนหรืออยากดูวิววังข้างหลัง เราจะไปเที่ยววังข้างหลังกันนะคะพอดีเพิ่งมีเวลาไลฟ์นะ เที่ยวแต่ละที่ก็จะแบบ ที่บ้านก็จะแบบ เอ้ย อย่าดูเป็นนักท่องเที่ยวอย่าไลฟ์ แล้วก็เวลาเที่ยวมันจะไม่มีเวลามานั่งแบบมามามาคุยกันอย่างเงี้ยอยู่นิ่งๆอ่ะมันก็จะแวะตามจุดจุดจุดแบบแต่ละที่แต่ละที่อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้แบบโหวิวสวยไม่ไหวแล้วรู้สึกวันนี้เรามีเวลาที่จะแบบเออจะแวะมาคุยกับพวกเรานะคะนะคะ เพราะว่า คือการมาเที่ยวมันแบบได้เรียนรู้แบบ เรื่องการแต่งตัว ด้วยนะคะ คือ คือบางทีเราชอบตัดสินการแต่งตัวของคนอื่นไง แล้วบางทีเรากลัว ไม่กล้าแต่งตัวแบบเวลาที่เราอยากมาเสพความสุขมาเที่ยวอ่ะ พอจะมาเที่ยวยุโรปครูก็อยากเอาชุดแบบเสื้อหนาวเสื้อคลุมรองเท้าบูทมาใส่ แต่ครูก็กลัวว่าอะไร คนจะมองว่าครูแปลกเป็นนักท่องเที่ยว เดี๋ยวโดนจับตามอง เดี๋ยวโดนตบทรัพย์ เดี๋ยวโดนตบหน้าแบบในข่าวนะคะคำถามคือครูมาที่นี่เพื่ออะไร ครูมาเสพความรู้สึกมาเสพประสบการณ์แต่ของการได้มาเที่ยวที่นี่ แต่ของการได้ถ่ายรูปสวยๆแต่งตัวสวยๆถ่ายกับวิวสวยๆหรือเปล่าครูก็ถามตัวเอง อันนี้อันที่หนึ่งนะ การที่สองคือ ต่อให้เราแบบแต่งตัวไม่ดูเป็นนักท่องเที่ยวหน้าตาเราอ่ะครูก็นึกในใจนะคะ หน้าตาเรามันก็ นักท่องเที่ยวอยู่แล้ววะ <laughs> เออแล้วคือจะแบบว่าทำตัวไม่เป็นนักท่องเที่ยวทำไม อันที่สองการที่สามนะคะ เดี๋ยวครูจะโพสต์รูปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ ครูจะแต่งตัวแบบ เหมือนแบบ เหมือนเวลานักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวเมืองไทยแล้วใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อลายดอกอะใส่เสื้อลายดอกแล้วก็อะไรอีก แล้วก็ ใส่ หมวกสานๆอ่ะเราเห็นอ่ะ บางทีใส่ชุดไทยๆแบบผ้าไทยๆนึกออกปะเพราะเวลาเขาไปเที่ยวบ้านเราเขาก็อยากเสพประสบการณ์ของการที่อะไร เออแบบฉันมาเสพแบบความรู้สึกของการความเป็นไทยๆการแต่งตัวแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ เขาไม่ได้กลัวตัดถูกตัดสินว่าเฮ้ยมาใส่เสื้อลายลายดอกๆเที่ยวเมืองไทยแล้วแบบดูแปลกไหมอ่ะแล้วถามถ้าครูมีความคิดกลัวอย่างนั้นว่าเออมาดูเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะดูเป็นแบบว่าดูก็รู้เลยว่านักท่องเที่ยวอ่ะนะแล้วกลัวอะไร เวลามาเที่ยวสงกรานต์เราตัดสินเขาอย่างนั้นไหมอ่ะเอาความกลัวในใจเขาก่อนเขาโฟกัสความสุขที่ตรงหน้าคืออะไรเขาอยากเสพอะไร เออได้แต่งชุดไทยๆมาเที่ยวบรรยากาศเมืองไทยๆใช่ไหมครูอยู่เนี่ยครูไปช้อปปิ้งนะตามสถานที่ต่างๆนะคือด้วยความที่โปรตุเกสเป็นเมืองมรดกโลกมีเมืองมรดกโลกเยอะนะคะก็จะมีสถานที่เก่าแก่มีพระราชวังมีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออปรากฏว่าสิ่งที่ครูได้จากที่เนี่ยก็เหมือนนักท่องเที่ยวเวลาเที่ยวไทยอ่ะ นึกว่าครูจะแบบได้ซื้อแบรนด์เนมซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะปรากฏว่าครูซื้อแบบเป็นแบบพวกเสื้อวินเทจอะที่เป็นแบบว่า ปักเป็นแบบ เอ่ ลูกไม้ลูกไม้ผ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไว้ใส่เที่ยวถ่ายกับวิวสวยๆก็เหมือนเวลานักท่องเที่ยวเข้าไปเมืองไทยก็ก็ซื้อชุดลายดอกๆผ้าไทยๆแล้วก็ใส่แล้วก็ถ่ายรูปนึกออกไหมคำถามคือเขากลัวโดนตัดสินไหมว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวเราไปเที่ยวเมืองไทย แล้วเขาแต่งแบบนั้นอันนี้อันที่หนึ่งการที่สองคือ เราเราต่อให้เขากลัวว่าพวกเราจะตัดสินเขาเวลาเขาไปเที่ยวเมืองไทยเขาตัดสินเราอย่างนั้นปะเราตัดสินพวกเขาอย่างนั้นปะเออว่าอะไรมาใส่ชุดดอกๆอะไรนะคะดูนักท่องเที่ยวดูแปลกไหมเฮ้ยเรากลายเป็นแบบเออเขาเอ็นดูเขาเออใส่แล้วเขาก็ใส่แล้วสวยใส่แล้วดูดีรู้สึกว่าเขามีความสุขกับการได้มาเที่ยวได้ใส่อะได้ enjoy ได้อะไรคะเสพประสบการณ์ของการมาเที่ยวเมืองไทย สุดท้ายเราก็ไม่ได้ตัดสินพวกเขาอย่างนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทีความกลัวในการแต่งตัวของเราเพื่อ บางทีเราอยากแต่งตัวเพื่อเสพประสบการณ์อะไรบางอย่างเพื่อความสุขของเราอะค่ะแต่บางครั้งอะด้วยความคิดของเราความกลัวของเราอะเรากลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงคนอื่นจะเห็นแต่งตัวแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงทั้งที่จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องกลัวการตัดสินเพราะถ้าเราโฟกัสความสุขตรงหน้าเสพประสบการณ์ของการได้แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปกับที่สวยๆและ บางทีความคิดตรงนั้นอะเราอาจจะคิดว่าคนอื่นตัดสินเราแต่จริงๆแล้วเหมือนนักท่องเที่ยวเที่ยวเมืองไทยใส่ลายดอกเราตัดสินเขาแบบดูไม่ดีไหม ดูดูแปลกไหม ก็เปล่าใช่ไหมดูน่าเอ็นดูดูน่ารักด้วยซ้ำอ่ะนะคะเวลาเราเห็นพวกเขาใส่เราบางทีเขาใส่แล้วสวยอ่ะเออดูแบบ เออเขามีความสุขกับการที่ได้มาเที่ยวได้ใส่ได้เสพประสบการณ์เหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าใครในวันนี้อยากแต่งตัวยังไงนะคะก็ ลองลองแบบ ลองเอาความกลัวความคิดของเราออกไปแล้วลองโฟกัสที่ความสุขในแบบที่เราอยากแต่งชุดแบบนั้นน่ะที่เราอยากใส่ในแบบที่เราอยากใส่โดยไม่ต้องกลัวคนอื่นตัดสินค่ะนะคะวันนี้แวะมาฝากนะคะเก็บวิวมาฝากแค่นี้นะอ่ะ นี่เห็นไหมเขานั่งเรือกันอ่ะเดี๋ยวครูจะไปเที่ยววังข้างหลังต่อแล้วนะคะไม่น่าเชื่อว่ามาทริปนี้จะได้แบบว่าเออเรื่องความมั่นใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับเสื้อผ้าเยอะมากนะคะซึ่งครูเองทุกวันนี้ ครูกล้าแต่งตัวอย่างเงี้ยบางที พอเราจะหยิบอะไรมาใส่อ่ะเราก็บางทีเราก็จะมีความคิดความกลัวความอะไรอย่างนี้ขึ้นมาตลอดเวลาแหละนะคะมันทำให้เป็นตัวขัดขวางให้เราอะไรไม่ได้ใช้ชีวิตอิสระในการได้แต่งในตัวในแบบที่อยากแต่งนะคะใครอยากได้ความรู้แบบนี้เรื่องความมั่นใจนะคะก็ตอนนี้มีเปิดใหม่อยู่นะคะปลดล็อกเรื่องความมั่นใจของการแต่งตัวนะคะ Beyond Your Style นะครูจะพาไปปลดล็อกในการแบบรู้จักตัวเองนะคะว่าเราเป็นใครเกิดมาทำไมนะแล้วก็วิธีจัดการเสียงในหัวของตัวเองรวมถึงการแบบกลัวคำวิจารณ์กลัวอะไรต่างๆนะคะของคนอื่นที่ตัดสินเรานะคะมันใช้จริงๆแล้วอะ พอยุคนี้ เอ ไอ มาเยอะใช่ไหมคนหลายคนมันคือนอกจากเรื่องความกลัวเรื่องการแต่งตัวซึ่งแบบเราฝึกได้ง่ายๆในเรื่องความมั่นใจหลายคนกลัว เอ ไอ พอยุคนี้ เอ ไอ แย่งงาน เอ ไอ จะทำให้เราแบบถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรือเปล่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย บางทีความคิดความกลัวเหล่านี้มันขึ้นมาในหัวของเราตลอดเวลาโดยเฉพาะในโลกที่มีการแบบว่า เปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้นะคะ คือครูจะบอกว่าวิธีฝึกจัดการเสียงในหัวความมั่นใจในยุคนี้ในโลกที่แบบกำลังเปลี่ยนแปลงเยอะลองฝึก จากการแต่งตัวก่อนจัดการเสียงในหัว ฝึกความมั่นใจจากเรื่องการแต่งตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องง่าย หลายคนไปฝึกเรื่องความมั่นใจกล้าลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเช่นมาทำออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรื่องการแต่งตัวเราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆนะคะด้วยการฝึกฝึกดูความคิดตัวเองกล้าเป็นตัวเอง มันคือเรื่องของความมั่นใจอ่ะทุกคนนะคะจัดการเสียงในหัวเวลาที่เราแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นนะคะเนี่ยแหละค่ะเป็นความมั่นใจที่เราไปใช้ในเรื่องของอื่นๆได้ด้วยเรื่องเขานะคะอืมนะก็ถ้าใครอยากได้เรื่องนี้นะคะมีเป็นคอร์สออนไลน์อยู่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาเต็มนะคะวันนี้ให้พิเศษราคา pre-order นะคะที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะส่วนใครอยากได้อีบุ๊กสั่งจิตสวยรวยมั่นใจนะคะเป็นอีบุ๊กอีบุ๊กแบบคำพูดที่แบบ เอ่อเข้าไปแบบโปรแกรม ความคิดของเราอะนะคะเราต้องฝึกแบบ เอ่อจิต train จิตเราใหม่นะให้เรื่องเรื่องความกลัวนั่นเองนะคะกลัวโดนตัดสินกลัวโดนวิจารณ์กลัวไม่สวยกลัวไม่เป็นตัวเองกลัวความกลัวอะไรหลายๆอย่างนะซึ่งมันเป็นพื้นฐานความมั่นใจและเป็นทักษะที่เราสามารถใช้ฝึกในเรื่องของความกลัวได้โอเคอีบุ๊กวันนี้ให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทจากเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะนะคะจะให้แบบคำพูดแบบที่เติมพลังให้เราแบบเออเรารู้สึกมั่นใจนะคะเช่น วันนี้ลองพูดกับตัวเองเลยว่าฉันสวยในแบบของฉัน ลองลองพิมพ์ตามก็ได้ฉันสวยในแบบของฉันนะคะฉันดูดีในแบบของตัวเอง นะนะคะ ลองแบบให้คำพูดที่เป็นบวกนะคะแทนที่เราจะให้คำพูดว่าคนอื่นเขาจะตัดสินเราไหมนะคะเขาจะว่าเราไหมเราไม่สวยเหมือนคนอื่นไหมเนี่ยแทนที่จะพูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะนะคะลองเปลี่ยนเป็นฉันสวยในแบบของฉันฉันมีดีในแบบของฉันนะคะฉันเกิดมาพร้อมเอกลักษณ์ ที่มี ที่เราไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยนะคะลองเติมคำพูดนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะไปให้นะคะเก้าสิบเก้าประโยคในอีบุ๊กนี้นะคะที่จะช่วยให้เราเสริมความมั่นใจทั้งเรื่องการแต่งตัวและจัดการความกลัวความคิดของเราในเรื่องต่างๆนะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปเที่ยวต่อแล้วบ๊ายบาย